กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ OverLose และเกม reverse 1999 ครับสำหรับวันนี้ครับผมทำ a n i นะครับถึงเลเวล 50 แล้ว แล้วบอกเลยครับว่ายังทำ i3 ต่อไม่ได้ เพราะว่าใช้ทรัพยากรเยอะมากๆ เราเลยจะมาพูดถึงการอัปเกรดนะครับสำหรับระบบบ้านกัน แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้กัน ถ้าหากใครสนใจเติมเงิน ผมแนะนำเลยจอห์นชาวไร่ เติมถูกเติมไวปลอดภัยไม่มี refund ย้อนหลังแน่นอนครับ หากใครสนใจเติมเงิน สามารถกดลิงก์ใต้ description และไปเติมกันได้เลยนะครับสำหรับการอัปเกรดระบบบ้านนะครับท่านผู้ชมที่ผมเอ่ยไปตอนต้นคลิปครับ เป็นระบบที่ค่อนข้างสำคัญมากครับ เราสามารถกดมาตรงที่รูปรถตรงนี้นะครับ เราจะสามารถเข้าไปที่ระบบบ้านของเราได้ ซึ่งระบบบ้านตรงนี้ครับเขาจะมีแจก dust นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญเงินนะครับที่เอาไว้อัพไอเทม เอาไว้อัพ EXP นะครับ แล้วก็สามารถดันตัวละครให้เลเวลสูงๆได้ด้วย โดยระยะเวลาการดันนะครับ เราสามารถเข้าไปดูที่บ้านได้เลย แล้วกดไปตรงที่ขั้นนะครับ เราจะดูได้ว่ากี่นาทีนะครับจะได้ dust เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้บ้านผมนะครับอยู่ที่เลเวล4 และผมพยายามทำเลเวล5 แล้วก็เลเวล6นะครับ ถ้าจำไม่ผิดระบบบ้านตัวนี้นะครับจะตันที่เลเวล6 ซึ่งผมบอกเลยครับว่าอัพไปอะครับตอนแรกมันจะดูไม่ค่อยคุ้มนะครับ แต่ในกรณีถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเพชรนะครับในการ re-energy ในการลงดัน ผมบอกเลยครับว่าระบบบ้านตัวนี้ครับต่อให้เราอยู่เฉยๆ ไม่ได้ลงดันออฟไลน์หรือว่าไปทำอย่างอื่นครับ คุณก็ยังได้ทรัพยากรเรื่อยๆ ก็เอาง่ายๆครับคือระบบตรงนี้จะทำให้คุณคุ้มในระยะยาว ในกรณีคุณไม่มีเพชร re-energy ครับก็บอกเลยว่าระบบตรงนี้ค่อนข้างจะสำคัญครับเพราะว่าหลังๆนะครับ energy เรานะครับก็ค่อนข้างจะร่อยหรอไป เพราะว่าในการฟาร์มมอนทีละตัวทำ monster ทีละตัวเนี่ยค่อนข้างใช้ทรัพยากรเยอะมาก ถ้าเกิดว่าใครมี energy อยู่นะครับตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร แนะนำให้อัพระบบบ้านครับ และระบบบ้านยังมีอีกหนึ่งอย่างครับจะเป็นกระดิ่งด้านบนขวาตรงนี้ครับซึ่งกระดิ่งตรงนี้ครับเขาจะบวกเปอร์เซ็นต์ให้เราด้วยนะครับจะเป็น resource output ก็คือเปอร์เซ็นต์ที่ได้จากบ้านต่างๆครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเลเวลตรงนี้นะครับของกระดิ่งผมเลเวลสูง ผมก็จะได้ resource นะครับที่เปอร์เซ็นต์มากขึ้น จะได้เหรียญนะครับคูณจากเดิม สมมุติว่าผมได้อยู่ 500 ใช่ไหมครับ ก็บวกไปอีก 28%อาจจะได้วัน 600 700 ประมาณนี้นะครับแปลว่าคุณจำเป็นต้องทำ resource ตรงกระดิ่งตรงนี้ด้วย ซึ่งในกรณีการทำ resource นะครับคุณสามารถตกแต่งบ้านด้วยโดยการกด edit นะครับด้านขวาล่าง หลังจากที่เราเข้านะครับที่ตกแต่งเกาะมาแล้วครับเขาจะมีพื้นที่ให้เราดูอยู่นะครับอยู่มุมขวาบน ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ครับคุณจะสามารถใส่พื้นที่เกาะได้เพิ่มเติม ซึ่งพื้นที่เกาะนะครับเราสามารถหาได้จากกด buy ด้านซ้ายมือตรงนี้ครับพอกดเข้าไปแล้วนะครับเขาจะมีพื้นที่ให้เราดูนะครับก็เมื่อกี้ผมมี 70/110 เนาะพอเรากดเข้าไปนะครับสมมุติว่าผมอยากได้เกาะตัวนี้นะครับที่เป็นรูปดาว เราจะดูนะครับว่าเกาะตัวนี้ได้ 140 กระดิ่ง ซึ่ง 140 กระดิ่งครับ คุณจำเป็นต้องวางพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ได้วางชิ้นเดียวนะ และตรงนี้นะครับเราจะได้ทั้งหมด 14 จุดนะครับ เมื่อกี้ผมมีอยู่ 70 เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้อีก 14 จะเป็น 84 เราก็จะขาดอีกประมาณ 20 เพราะว่าเราสามารถ max ได้นะครับถึง 110 เลย คุณก็มาซื้อเกาะตรงนี้ได้ครับ โดยใช้หอย 500 ตอนนี้ผมมีหอยอยู่ 1,400 ครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ไอเทมนะครับที่ไม่ใช่เป็นเกาะ คุณสามารถซื้อบ้านพวกนี้ได้ แต่ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังมีพื้นที่ในการวางอยู่นะครับ ให้ซื้อเกาะซะดีกว่า เพราะว่าเกาะนะครับใช้จำนวนหอยน้อยกว่า แล้วก็ได้กระดิ่งที่เยอะกว่าด้วยครับ เดี๋ยวผมจะซื้อแล้วลองไปวางให้ดูว่าเราจะได้ 140 จริงหรือเปล่าครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อเกาะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้เกาะที่ผมซื้อคือ 140 กระดิ่งนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีอยู่ 832 ถ้าบวกอีก 140 จะเป็น 972 ครับ เดี๋ยวผมจะวางเกาะให้ท่านผู้ชมดูครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็วางเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผมซื้อมาเมื่อกี้ ตอนนี้กระดิ่งผมนะครับก็มีอยู่ที่ 972 กระดิ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ ทางที่น่าเพิ่มคูณ drop นะครับจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าครับ ตอนนี้นะครับเลเวลนะครับของกระดิ่งผมอยู่ที่เลเวล 28 แล้ว ตอนแรกอยู่ที่ 25 นะ ตอนต้นคลิปถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตอนนี้ resource นะครับ output เราอยู่ที่ 31% ตอนแรกอยู่ที่ 28% ถ้าเกิดว่าผมกล่าวผิดไปก่อนหน้านี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่า resource output เพิ่มขึ้นมาครับเป็น 31% แล้วก็เลเวลของกระดิ่งเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 28 เลเวลนะครับ บอกเลยว่าตรงนี้นะครับจะทำให้เราได้ทรัพยากรต่อวันได้มากขึ้น ในกรณีคุณไปนอนตอนกลางคืนตื่นเช้ามา คุณก็จะมี dust ที่มากขึ้นครับ แล้วก็มีจำนวนเงินที่มากขึ้น ใครที่อัพเกาะเต็มไปแล้วบอกเลยครับว่าคุ้มค่าแน่นอนในระยะยาว ส่วนในระยะสั้นครับผมบอกเลยว่าอาจจะดูไม่คุ้ม เพราะว่าได้จำนวนที่ค่อนข้างน้อย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้รีบอะไรจนมากเกินไป เอามาลงที่บ้านไปก่อนครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆครับในระยะยาว ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในระยะยาวนะครับสำหรับตอนนี้ครับเราก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับระบบการอัปเกรดบ้านครับว่าอัปเกรดแล้วได้ทรัพยากรยังไง และได้อะไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอลากันไปก่อน หากใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องโอรูด้วยนะครับและหากผมพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย